6 ราศีเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่จะเป็นราศีไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้เคลียร์ชัดครับ เข้าสู่บรรยากาศแห่งการลุ้นโชคกันแล้วนะครับว่าราศีไหนครับที่จะเป็นผู้โชคดีในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้เรามาฟังคำตอบกันครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูครับเริ่มต้นในเดือนมีนาคมนี้มีข่าวดีหลายเรื่องโดยเฉพาะดาวศุกร์ครับเป็นดาวเรียกว่าได้ตำแหน่งที่มีพลังมากๆเลยครับก็ส่งผลทำให้คุณเกิดจุดเปลี่ยนและจุดสตาร์ทแห่งการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความโชคดีนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามา สื่อนำโชคครับพันธุหมายถึงทรัพย์สินขนาดใหญ่หมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะเพราะฉะนั้นตัวเลขกลุ่มพวกนี้แหละครับจะทำให้คุณมีโชคไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่นะครับทะเบียนรถหรือเลขโฉนดที่ดินของคุณจะทำให้คุณมี big surprise อย่างแน่นอนครับสีโชคดีครับคือสีเหลืองสีฟ้าสีดำเลขโชคดีของคุณคือเลข268แนะนำเสริมดวงนะครับไปไหว้พระแม่ธรณีครับที่สนามหลวงจะได้เสริมความมั่นคงให้กับชีวิตครับและนอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับพระสัมสัมวิสะเทพะพระสัมสัมวิสะเทพะ19จบครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมที่แล้วมาคุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้านถึงแม้ว่าคุณจะต้องสู้ใช้ความพยายามสูงเจอความกดดันเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับบางครั้งเนี่ยจะต้องตัดสินใจเพราะว่าเจอโจทย์ยากๆนะครับจากคนรอบข้างแต่อย่าเพิ่งกังวลใจไปครับดวงดาวแห่งโชคลาภก็ยัง support ดวงของคุณอยู่โดยเฉพาะดาวประจำตัวของคุณครับในช่วงต้นเดือนนี้ครับโคจรเข้าในเรือนการเงินนั่นหมายความว่าคุณจะมีรายได้และมีโชคเข้ามานะครับซื้อนำโชคครับก็ลองพิจารณาดูตัวเลขเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินการเงินของคุณทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัสบัญชีเลขท้าย3ตัวนะครับหรือรหัสบัตร ATM บัตรเครดิตเลขท้าย3ตัวของคุณนะครับแม้กระทั่งนะรหัสตั้งตู้เซฟของคุณจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสีโชคดีคือสีเขียวสีขาวสีฟ้าเลขโชคดีของคุณคือเลข426แนะนำครับไหว้พระราหูเสริมความมั่นคงและความร่ำรวยครับนอกจากนี้ครับต้องคาถาบูชาดวงด้วยครับคะพุทธปันทูธรรมวะคะคะพุทธปันทูธรรมวะคะ12จบครับในขณะที่ชาวราศีมิถุนขอแสดงความยินดีด้วยครับดวงดาวยังส่งผลดีทำให้ราศีของคุณเกิดความคึกคักเป็นพิเศษงานมีความก้าวหน้าถึงแม้ว่ารายได้ของคุณจะมีความมั่นคงต่อเนื่องแต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกนะครับทำให้คุณกระเป๋ารั่วกระเป๋าฉีกได้ง่ายๆแต่คราวดีครับดวงดาวแห่งโชคลาภก็ยังส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาของคุณครับดาวเจ้าเรือนลาภะทับดวงชะตาของคุณเลยนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันครับสื่อนำโชคครับ ดวงดาวแห่งโชคสัมพันธ์กับชะตาชีวิตนะครับก็ลองพิจารณาเลขรอบตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดนะครับรวมถึงเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณนั่นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวครับสีโชคดีครับคือสีชมพูสีเทาสีขาวเลขโชคดีคือเลข392แนะนำครับเสริมดวงทำสังฆทานประจำวันเกิดของตัวเองนะครับก็ถวายพระประจำวันเกิดด้วยก็จะดีมากครับส่วนสูงสักประมาณ5นิ้วหรือ9นิ้วก็ได้นะครับจะเสริมวาสนาบารมีกับราศีของคุณและนอกจากนี้ต้องคาถาบูชาดวงด้วยครับปิสัมละโลปุสัมพุทธปิสัมละโลปุสัมพุทธ17จบครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันหากพูดถึงพื้นฐานนิสัยของคุณแล้วครับคุณเป็นคนที่เวลาดีก็ดีใจหายเหมือนนางฟ้าแต่เวลาร้ายครับเปลี่ยนร่างกายร่างเป็นซาตานโดยทันทีครับบทที่จะไม่พูดก็ไม่พูดครับนิ่งเงียบจนน่ากลัวมีพลังทำลายล้างสูงซะด้วยนะครับเคยเป็นอย่างนี้กันบ้างไหมลองถามใจตัวเองดูและที่สำคัญครับช่วงนี้อย่าให้ใครเอาเปรียบเพราะว่าคุณจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายจังหวะดวงดาวครับส่งผลทำให้เกิดความโชคดีดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนปัตตนินั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคจากคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าของคุณนั่นเองนะครับก็ลองพิจารณาตัวเลขกลุ่มเหล่านี้ดูไม่ว่าจะเป็นอายุของแฟนของคุณเบอร์โทรศัพท์หุ้นส่วนของคุณ นะครับรวมถึงลูกค้านะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างที่เป็นตัวเลขตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคครับสีโชคดีของคุณคือสีเทาสีฟ้าสีดำเลขโชคดีของคุณคือเลข968แนะนำครับหาโอกาสไปสักการะพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมครับที่เยาวราชครับจะได้เสริมความเฮงความปังนอกจากนี้ครับคาถาบูชาด้วยครับปิสัมละโลปุสัตพุทธปิสัมละโลปุสัตพุทธ17จบครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับตั้งใจฟังดีๆครับผมรู้ว่าช่วงนี้คุณเจอแต่เรื่องเครียดๆเรื่องหนักอกหนักใจอยู่หลายเรื่องครับแต่ต้องบอกว่า ให้มันแล้วแล้วไปครับทุกอย่างก็กำลังจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีคุณสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้ครับดวงดาวแห่งโชคลาภก็ยังสนับสนุนเกื้อกูลโดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนลาภะในขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนมรณะครับพอฟังอย่างนี้อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปครับคำว่ามรณะในทางโหราศาสตร์แปลว่าต่างถิ่นต่างที่ หรือนะครับการไปทำบุญนะครับจะส่งเสริมเกื้อกูลดวงชะตาและคำว่ามรณะเนี่ยครับแปลว่าความตายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีโชคจากความตายเช่นคุณไปเยี่ยมคนไข้ผู้ป่วยตามโรงพยาบาลก็ลองตัวเลขหัวเตียงตัวเลขที่ห้องนะครับจะทำให้คุณเกิดโชคหรือช่วงนี้คุณได้ไปนะครับงานศพก็ลองดูครับอายุวันเดือนปีเกิดของผู้ตายจะส่งเสริมทำให้คุณเกิดโชคใหญ่ๆเข้ามาเรียกได้ว่าแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับสีโชคดีคือสีเทาสีม่วงสีชมพูเลขโชคดีของคุณคือเลข 973 แนะนำทำบุญเสริมดวงบริจาคโลงศพหรือผ้าขาวห่อศพครับจะได้พ้นเคราะห์หมดกรรมนอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับอวิสุทนุสานุติอวิสุทนุสานุติ 6 จบครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎคุณเป็นราศีที่ติดอันดับต้นๆในเรื่องของความโชคดีในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้จำเอาไว้นะครับดวงดาวกำลังจะเปลี่ยนส่งผลดีกับราศีของคุณโดยเฉพาะเรื่องของการเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและที่สำคัญดวงดาวแห่งโชคลาภก็ยังส่งผลดีกับราศีของคุณด้วยดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จคุณจะมีโชคและมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สื่อนำโชคครับสุภะแปลว่าสถานที่สูงๆหรือสถานที่ไกลๆถ้าคุณช่วงนี้ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือไปในสถานที่สูงๆก็ลองพิจารณาตัวเลขเหล่านั้นดูนะครับถ้าคุณได้เดินทางไปต่างประเทศตั๋วเครื่องบินครับก็ลองดูนะครับตัวเลขนะครับหรือได้ไปสถานที่สูงเช่นภูเขานะครับไปไหว้พระนะครับก็ลองพิจารณาตัวเลข CMC นะครับถ้าคุณกำลังขอพรไหว้พระสวดมนต์อยู่นะครับหรือเลขประทัดเลขธูปมงคลตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ๆเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวครับสีโชคดีของคุณคือสีส้มสีดำเลขโชคดีของคุณคือเลข508แนะนำครับเสริมดวงไหว้หลวงพ่อทันใจครับที่พระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่จะได้เสริมความสำเร็จนอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับอิละชาขัตตละสาอิละชาขัตตละสา15จบครับหากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยครับ